ท่านผู้ฟังครับ เคยมีสักแวบหนึ่งในความคิดไหมครับ ที่รู้สึกท้อแท้จนอยากจะวางธูปวางเทียน แล้วเดินหนีออกจากห้องพระ ทั้งที่ใจเราตั้งมั่นว่าจะทำความดี จะสวดมนต์ภาวนา หวังจะให้ชีวิตที่มันติดขัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน เรื่องการงาน หรือเรื่องความรักให้มันดีขึ้น พลิกฟื้นคืนมาเหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ทำไมหนอ ยิ่งเราตั้งใจสวดมนต์ ยิ่งเราตั้งใจถือศีล เรื่องร้ายๆมันกลับประดังประเดเข้ามาเหมือนเขื่อนแตก วันนี้รถเสีย พรุ่งนี้ลูกป่วย มะรืนเจ้าหนี้มาทวงเงินถึงหน้าบ้าน จนท่านอดสงสัยไม่ได้ว่า นี่เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่เมตตาเรา หรือว่าบุญกุศลมันไม่มีจริง ยิ่งสวดยิ่งร้อน ยิ่งภาวนายิ่งวุ่นวาย จนพานให้จิตใจมันหม่นหมอง เลิกศรัทธาในความดีไปเสียดื้อๆ ถ้าท่านกำลังเผชิญกับพายุชีวิตลูกใหญ่นี้อยู่ ผมขอให้ท่านวางความน้อยเนื้อต่ำใจลงก่อน แล้วฟังทางนี้ให้ดีครับ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดกับท่านเพียงคนเดียว และไม่ได้แปลว่าท่านเป็นคนมีบาปหนาจนเกินเยียวยา แต่มันเป็นเพราะท่านกำลังข้ามขั้นตอนสำคัญที่สุดไปขั้นตอนหนึ่ง เปรียบเสมือนท่านกำลังพยายามจะเทน้ำใสสะอาด ลงไปในแก้วที่มีโคลนตมก้นแก้วหนาเตอะ โดยที่ไม่ได้ล้างแก้วก่อน ยิ่งเทน้ำดีลงไป ตะกอนโคลนมันก็ยิ่งฟุ้งกระจายขึ้นมาทำให้น้ำขุ่นคลักกว่าเดิม ความลับที่คนโบราณท่านรู้ แต่คนยุคเราหลงลืมไป นั่นคือการเคลียร์ทาง หรือการขอขมาบอกกล่าวเจ้ากรรมนายเวรและเทวดารักษากาย ก่อนที่จะเริ่มสร้างบุญใหญ่ วันนี้ผมจะพาท่านไปไขความลับนี้ ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตเกือบจะพังทลายเพราะความไม่รู้ จนกระทั่งได้พบคำตอบที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ลองมาฟังเรื่องราวของเขากันดูนะครับ ว่าจะเหมือนหรือคล้ายกับสิ่งที่ท่านกำลังเจออยู่หรือไม่ เรื่องมีอยู่ว่า ณ หมู่บ้านดอนนางหง ในสมัยที่ถนนหนทางยังเป็นดินลูกรังแดงเถือก มีชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ชื่อว่าทิดทอง แกเป็นคนขยันขันแข็ง ทำมาหากินจนร่ำรวยมีหน้ามีตาในหมู่บ้าน ใครๆก็เรียกว่าเศรษฐีทอง แต่ความรวยของแกนั้นมันไม่ได้มาด้วยความขาวสะอาดนักหรอกครับ สมัยหนุ่มๆ ทิดทองแกเป็นนักเลง ปล่อยเงินกู้ดอกโหด ใครไม่มีจ่ายแกก็ยึดนายึดควายเขามา พูดจาโผงผางไม่เกรงใจใคร เรียกว่าสร้างศัตรูไว้รอบทิศทั้งคนเป็นและคนตาย พออายุล่วงเข้าเลขห้า ความชราเริ่มถามหา ทิดทองเริ่มรู้สึกว่าสังขารมันร่วงโรย โรคภัยไข้เจ็บเริ่มรุมเร้า ที่สำคัญคือกิจการโรงสีที่เคยรุ่งเรือง จู่ๆเครื่องจักรก็เสียซ้ำซาก ลูกน้องโกงเงิน ลูกชายคนเดียวก็ไปติดการพนันงอมแงม ทิดทองแกเริ่มใจคอไม่ดี นึกถึงบาปกรรมที่เคยทำไว้ แกเลยตัดสินใจหันหน้าเข้าวัด หวังจะพึ่งร่มเงาพระศาสนามาช่วยล้างซวย แกไปเหมาหนังสือสวดมนต์เล่มหนาๆมาเลยครับ ตั้งโต๊ะหมู่บูชาชุดใหญ่ราคาลิบหลิ่ว ทุกค่ำคืน ทิดทองจะนุ่งขาวห่มขาว จุดธูปเทียนสว่างไสว นั่งสวดมนต์เสียงดังลั่นบ้าน สวดมันทุกบทที่มี ทั้งพาหุง มหากา ชินบัญชร แกสวดด้วยความตั้งใจแรงกล้า หวังว่าพรุ่งนี้ตื่นมา หนี้สินจะหายไป โรคภัยจะหายขาด แต่ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับ ยิ่งแกสวดหนักเท่าไหร่ เรื่องร้ายๆกลับยิ่งถาโถมเข้ามาหนักกว่าเดิม คืนแรกที่สวด ไฟช็อตที่คอกวัว วัวแม่ลูกอ่อนตายไปสองตัว คืนต่อมาขโมยขึ้นบ้านกวาดพระเครื่องเก่าแก่ไปเกลี้ยง หูตาแกเริ่มฝ้าฟาง มองอะไรก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เหมือนมีคนมายืนจ้องหน้าบ้านตลอดเวลา เมียแกถึงกับทักว่า พี่ทอง ตั้งแต่พี่เข้าห้องพระเนี่ย ทำไมบ้านเรามันร้อนเป็นไฟ บรรยากาศมันอึมครึม น่ากลัวพิลึก ทิดทองแกไม่ฟัง แกคิดว่ามารมาผจญ แกยิ่งเร่งเสียงสวดให้ดังขึ้นไปอีก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่แกกำลังหลับตาพนมมือสวดมนต์อยู่นั้น จู่ๆกรอบรูปบรรพบุรุษบนหิ้ง ก็ร่วงลงมาแตกกระจายเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เศษแก้วกระเด็นมาบาดเท้าแกเลือดสาด ทิดทองโกรธเลือดขึ้นหน้าทันทีครับ แกกวาดหนังสือสวดมนต์ลงพื้น แล้วตะโกนลั่นบ้านด้วยความโมโหสุดขีดว่า กูทำดีขนาดนี้ ทำไมกูไม่ได้ดี พระเจ้าไม่จริง เทวดาไม่คุ้มครอง กูจะไม่สวดมันแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ทิดทองเดินกระเพลกกระเพลก แบกหน้าเศร้าหมอง ไปหาหลวงปู่ขาว พระเถระผู้เฒ่าที่วัดป่าท้ายหมู่บ้าน พอไปถึงยังไม่ทันได้เอ่ยปากฟ้อง หลวงปู่ขาวท่านก็เปรยขึ้นมาลอยๆ ด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย แต่ฟังแล้วอบอุ่นว่า โยมเอ้ย จะเอาของหอมไปถมกองขยะ มันก็ไม่ได้ทำให้ขยะหอมขึ้นมาหรอกนะ มีแต่จะทำให้หนอนแมลงวันมันตื่น แล้วมารุมกินโต๊ะจีนกันนะสิ ทิดทองได้ยินประโยคนั้นถึงกับสะดุ้งโหยง หนอนแมลงวันที่หลวงปู่หมายถึงคืออะไร แล้วทำไมการสวดมนต์ซึ่งเป็นของสูง ถึงกลายเป็นการเรียกเรื่องร้ายเข้ามาหาตัว ท่านผู้ฟังลองตรองดูนะครับ ว่าทิดทองแกพลาดตรงไหน แกขาดอะไรไปก่อนที่จะเริ่มสวดมนต์ เดี๋ยวเรามาไขปริศนานี้ต่อกันในส่วนหน้าครับ
หลวงปู่ขาวท่านขยายความให้ทิดทองฟังจนกระจ่างแจ้งครับ ท่านบอกว่าการสวดมนต์น่ะเปรียบเสมือนการที่เราเปิดไฟสปอตไลท์ดวงใหญ่ให้สว่างวาบขึ้นมากลางความมืด หรือเปรียบเหมือนการที่เราถูกหวยรวยเบอร์ขึ้นมานั่นแหละครับ ทีนี้ลองนึกภาพดูสิครับ สมัยที่ทิดทองยังเป็นนักเลง เที่ยวไปด่าว่าสาปแช่งชาวบ้าน ไปโกงเขามา นั่นคือการสร้างเจ้าหนี้หรือเจ้ากรรมนายเวรเอาไว้เต็มไปหมด ตอนที่เรายังดวงตก ยังไม่มีบุญ เจ้าหนี้พวกนี้เขาก็อาจจะยืนดูอยู่เฉยๆ เพราะรู้ว่าทวงไปเราก็ไม่มีคืน แต่พอเราเริ่มสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม จิตเราเริ่มมีกำลัง มีแสงสว่าง มีบุญกุศลเกิดขึ้น เหมือนคนจู่ๆก็มีเงินถุงเงินถัง ทีนี้แหละครับ กลิ่นหอมของบุญมันโชยออกไปเตะจมูกเจ้ากรรมนายเวร ทั้งสัมภเวสี ผีบ้านผีเรือน หรือแม้แต่เทวดาที่ท่านดูแลรักษาตัวเรา ท่านก็หันมามอง แต่แทนที่ทิดทองจะแบ่งปันหรือใช้หนี้ก่อน แกกลับสวดมนต์ด้วยความโลภ สวดเพื่อจะเอาดีเข้าตัวคนเดียว ไม่มีการขอขมา ไม่มีการแผ่เมตตาให้เจ้าหนี้เก่า พอเจ้าหนี้เขาเห็นว่าเรามีเงินหรือมีบุญ แต่ไม่ยอมจ่าย แถมยังทำท่าทางหยิ่งยโส คิดว่าตัวเองเป็นคนดีวิเศษวิโส เขาก็โกรธสิครับ ทีนี้เขาก็รุมทวงหนี้พร้อมกัน ทั้งดึงขา ทั้งปิดตา ทั้งขัดขวางไม่ให้เราทำความดีต่อ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมยิ่งสวดชีวิตยิ่งวุ่นวาย เพราะท่านไปปลุกเจ้าหนี้ให้ตื่น แต่ดันไม่เตรียมเงินไว้จ่ายเขา ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของทิดทองสะท้อนภาพเราบ้างไหมครับ เรามักจะคิดว่าแค่ท่องบทสวดมนต์ภาษาบาลีได้คล่องปรือ แปลว่าเราเป็นคนดีแล้ว แต่เราลืมไปว่า ภาชนะหรือใจของเรารองรับน้ำมนต์นั้นไหวหรือเปล่า ถ้าใจยังขุ่นมัวด้วยทิฏฐิมานะ ยังมีคำสาปแช่งที่เคยด่าลูกด่าผัว หรือสาบานอะไรส่งเดชไว้ติดค้างอยู่ สิ่งเหล่านี้มันคือขยะที่หมักหมมอยู่ในจิตครับ การสวดมนต์ทับลงไปบนกองขยะ โดยไม่ล้างสวยออกก่อน มันก็เหมือนการเชิญเทวดาลงมาในห้องที่เหม็นเน่า ท่านลงมาท่านก็อยู่ไม่ได้ ท่านก็ต้องรีบไป หรือดีไม่ดีสิ่งที่ลงมาแทนอาจจะไม่ใช่เทวดา แต่เป็นสิ่งที่ท่านมองไม่เห็นและหิวกระหายบุญ ท่านลองถามใจตัวเองดูนะครับ วันนี้ท่านสวดมนต์ด้วยจิตที่อยากได้ หรือจิตที่สำนึกผิด ท่านกำลังสะสมบุญเพื่อเป็นเกราะแก้ว หรือกำลังตะโกนเรียกเจ้าหนี้มารุมถึงตัวเองกันแน่
ทิดทองพอได้ฟังคำพูดของหลวงปู่ จากที่ร้อนรนเคร่งเครียด ท่าทีก็อ่อนลง แกก้มกราบหลวงปู่แล้วถามเสียงสั่นว่า แล้วผมต้องทำยังไงครับหลวงปู่ ผมอยากแก้ตัว ผมไม่อยากแบกหนี้ก้อนนี้แล้ว หลวงปู่ท่านเมตตาบอกว่า ไม่ยากหรอกโยม ก่อนจะสร้างวิมานต้องถางป่าก่อน ก่อนจะสวดมนต์บทใหญ่ ต้องขอขมาเพื่อเคลียร์ทาง ปลดล็อกโซ่ตรวนที่ล่ามขาไว้เสียก่อน วันนี้ผมจึงนำเคล็ดลับวิชาการขอขมาเปิดทางที่หลวงปู่สอนทิดทองมาฝากทุกท่านครับ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด สวดมนต์แล้วไม่ขึ้น ให้ท่านลองทำตามนี้ดูสักเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังวางความกังวลใจทั้งหมดลงก่อนครับ ปรับท่านั่งให้สบาย ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายใบหน้า หายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด หายใจออกยาวๆ ไล่ความขุ่นมัว ความน้อยใจในโชคชะตาทิ้งไป ให้เหลือแต่จิตที่ว่างเปล่า พร้อมที่จะน้อมรับการขอขมา เมื่อใจสงบดีแล้ว ก่อนที่ท่านจะหยิบหนังสือสวดมนต์ หรือเริ่มบทบูชาพระรัตนตรัย ให้ท่านพนมมือขึ้น ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวบทขอขมาพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อถอนคำสาปแช่ง และเปิดทางบุญดังนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกกาสะขมามิพันเต คำแปลและคำอธิษฐานจิต ว่าตามช้าๆนะครับ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ต่อหน้าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หากข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย ต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระแม่ธรณี เทวดารักษาตัว และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไม่ว่าจะด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ในชาติก่อนก็ดี หรือในชาตินี้ก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา ขออโหสิกรรม ในความผิดพลาดทั้งปวงนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงโปรดเมตตา อดโทษให้แก่ข้าพเจ้า คำสาปแช่งใดที่ข้าพเจ้าเคยผูกไว้ หรือใครเคยสาปแช่งข้าพเจ้าไว้ ขอให้ตกไป ขอให้สิ้นสุดลงณวินาทีนี้ ขอเปิดทางให้ข้าพเจ้าสร้างบุญบารมีได้โดยสะดวก ไม่มีมารมาขวางกั้นด้วยเทอญ ให้ท่านนิ่งสักครู่ ทำความรู้สึกว่า โซ่ตรวนที่ล่ามขา ก้อนหินที่ถ่วงใจ มันได้ถูกปลดออกไปแล้ว ด้วยวาจาสิทธิ์ของท่านเอง นี่แหละครับ คือการล้างแก้วให้สะอาด ก่อนที่เราจะเติมน้ำทิพย์มนต์ลงไป ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราได้ล้างแก้วด้วยการขอขมาจนสะอาดเอี่ยมแล้ว ขั้นตอนต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน และเป็นจุดตายที่ทำให้ทิดทองในนิทานของเราชีวิตพังพินาศในตอนแรก นั่นคือความตระหนี่ในบุญครับ ท่านเคยสังเกตไหมครับ เวลาเราสวดมนต์เสร็จ เรามักจะรีบเป่าเทียน รีบกราบ แล้วก็ลุกไปนอน หรือรีบไปขอพรว่า ขอให้ลูกรวย ขอให้ลูกถูกหวย จบแค่นั้น เราลืมไปสนิทเลยว่า รอบๆตัวเราขณะที่เราสวดมนต์ มีแขกที่มองไม่เห็นมารอรับส่วนบุญอยู่เต็มไปหมด หลังจากทิดทองกลับจากหาหลวงปู่ขาว แกเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมดครับ ก่อนสวดแกขอขมา และหลังสวดแกไม่รีบลุกหนี แต่แกนั่งนิ่งๆ แล้วกำหนดจิตแบ่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มารอทวงหนี้ ให้กับเทวดาที่รักษาบ้าน ให้กับเจ้าที่เจ้าทาง เปรียบเสมือนว่าวันนี้ทิดทองปรุงอาหารทิพย์เสร็จแล้ว คือการสวดมนต์ แกมิได้นั่งกินคนเดียวเหมือนแต่ก่อน แต่แกตักแจกจ่ายให้เพื่อนบ้าน ให้คนยากไร้ สัมภเวสี และให้ผู้หลักผู้ใหญ่ คือเทวดา ได้กินอิ่มหนำสำราญด้วย ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าท่านเป็นเจ้าหนี้ที่ยืนรออยู่หน้าบ้าน พอเห็นลูกหนี้ทำกับข้าวหอมฉุย แต่ดันนั่งกินคนเดียวหน้าตาเฉย ไม่เรียกไม่ชวน ท่านจะโกรธไหมครับ ท่านจะอยากพังประตูเข้าไปไหม นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ว่าทำไมสวดมนต์แล้วชีวิตวุ่นวาย เพราะท่านสร้างพลังงานดีๆขึ้นมาแล้ว แต่ท่านเก็บหรือหวงบุญไว้คนเดียว เจ้ากรรมนายเวรเขาก็หมั่นไส้ เขาก็ต้องแสดงฤทธิเดชให้ท่านรู้สำนึก แต่พอทิดทองเริ่มแผ่เมตตา แบ่งบุญออกไปทุกคืน บรรยากาศในบ้านที่เคยร้อนเป็นไฟ มันเริ่มเย็นลงครับ เสียงกุกกักตอนกลางคืนเริ่มหายไป ความฝันร้ายที่เคยมีก็กลายเป็นฝันดี เพราะเมื่อเจ้าหนี้เขาได้รับส่วนบุญ เขาอิ่ม เขาก็พอใจ จากที่จะมาทวงหนี้ด้วยความโกรธแค้น ก็เปลี่ยนมาเป็นอโหสิกรรม หรือบางทีเปลี่ยนมาเป็นมิตร ช่วยเฝ้าบ้านให้เราซะอีก ท่านผู้ฟังลองถามใจตัวเองดูนะครับ วันนี้ท่านเป็นคนหวงบุญอยู่หรือเปล่า สวดมนต์จบแล้วท่านรีบเก็บใส่กระเป๋าตัวเอง หรือท่านรีบแจกจ่ายออกไป ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด จำคำนี้ไว้นะครับ การให้ธรรมะและอุทิศบุญ คือการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรที่ทรงพลังที่สุด โดยไม่ต้องลงทุนด้วยเงินทองแม้แต่บาทเดียว
เมื่อเราปรับปรุงเรื่องก่อนสวดคือขอขมา และหลังสวดคืออุทิศบุญแล้ว ทีนี้มาดูที่ระหว่างสวดบ้างครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทิดทองกลายเป็นคนใหม่ หลวงปู่สอนแกไว้ว่า เทวดาเขาไม่ได้หูตึงนะโยม ไม่ต้องตะโกน สวดมนต์น่ะเขาไม่ได้วัดกันที่เดซิเบล แต่วัดกันที่ความสงบของใจ แต่ก่อนทิดทองแกสวดมนต์เหมือนคนเกรี้ยวกราด เหมือนคนร้อนรนที่อยากจะจบจบไป หรืออยากจะให้เสียงดังไปถึงสวรรค์ แต่หารู้ไม่ว่าจิตที่ร้อนรนและเสียงที่กระโชกโฮกฮากนั้น มันคือคลื่นรบกวนชั้นดี มันไม่ใช่เสียงสวดมนต์ แต่มันเป็นมลพิษทางเสียงในโลกวิญญาณครับ เทวดาท่านชอบความสงบ ความเยือกเย็น พอท่านเจอเสียงสวดที่เต็มไปด้วยความโลภและความเครียด ท่านก็ไม่อยากอยู่ใกล้ หนีไปหมด เหลือแต่พวกสัมภเวสีที่ชอบความวุ่นวายเข้ามาแทนที่ ทิดทองแกเลยเปลี่ยนใหม่ครับ แกสวดเบาลง สวดช้าลง เน้นสมาธิไปที่คำบาลีทีละคำ ไม่สนว่าจะจบบทกี่โมง ไม่สนว่าจะต้องสวดกี่จบ แต่สนแค่ว่าตอนนี้ใจแกสงบไหม เชื่อไหมครับ ว่าพอแกสวดด้วยใจที่เบาสบาย กระแสเมตตามันแผ่ออกมาทางน้ำเสียง มันกลายเป็นบทเพลงกล่อมเกลาจิตวิญญาณที่ไพเราะจับใจ มดปลวกแมลงในบ้านยังหยุดเดิน ท่านเคยสังเกตตัวเองไหมครับ เวลาสวดมนต์ ท่านสวดด้วยความรู้สึกแบบไหน สวดเพราะกลัวผี สวดเพราะอยากรวย หรือสวดเพื่อบูชาพระพุทธคุณด้วยความเคารพ หากท่านสวดด้วยความอยากคือตัณหา ต่อให้สวดร้อยจบ ชีวิตก็ไม่ดีขึ้นหรอกครับ เพราะตัณหาคือเชื้อเพลิงแห่งความทุกข์ ยิ่งสวดยิ่งเพิ่มเชื้อไฟ แต่ถ้าท่านสวดเพื่อถวายเสียงเป็นพุทธบูชา สวดเพื่อขัดเกลาใจตัวเองให้สงบ นั่นแหละครับ คือคลื่นสัญญาณความถี่เดียวกับเทวดา ท่านจะได้ยิน และท่านจะลงมาอนุโมทนา มาปกปักรักษาท่าน ลองลดเสียงที่เปล่งออกมาทางปากลง แล้วไปเพิ่มความดังที่เจตนาในใจดูสิครับ ท่านอาจจะพบว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านตามหา มันซ่อนอยู่ในความเงียบสงบนั่นเอง ท่านพร้อมหรือยังครับ ที่จะเปลี่ยนห้องพระที่ร้อนรุ่ม ให้กลายเป็นวิมานที่เย็นฉ่ำท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่ทิดทองแกเปลี่ยนวิธีสวดมนต์ เปลี่ยนวิธีคิด แกทำต่อเนื่องมาได้สักพัก ท่านคิดว่าชีวิตแกจะโรยด้วยกลีบกุหลาบทันทีเลยไหมครับ หลายคนคงคิดว่าทำดีปุ๊บต้องรวยปั๊บ แต่ความเป็นจริงของโลกธรรมมันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นครับ เพราะช่วงเวลาที่รอยต่อระหว่างความมืดกับความสว่าง มันมักจะมีบททดสอบเสมอ
คืนหนึ่ง หลังจากที่ทิดทองสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้ว เข้านอนด้วยใจที่เบาสบาย จู่ๆกลางดึกคืนนั้น ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านทิดทอง กิ่งไม้หักโค่นลงมาทับหลังคาโรงสีพังไปแถบหนึ่ง ข้าวเปลือกเสียหายไปพอสมควร ถ้าเป็นทิดทองคนเดิม แกคงจะออกมาเต้นแร้งเต้นกา ตะโกนด่าฟ้าดิน เผลอๆจะเลิกสวดมนต์ไปเลย เพราะคิดว่าทำดีแล้วทำไมยังซวย แต่ทิดทองคนใหม่ แกเดินออกมาดูความเสียหายด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย แกยกมือไหว้ท่วมหัว แล้วพูดออกมาเบาๆว่า ฟาดเคราะห์ไปนะลูกนะ ของนอกกายหาใหม่ได้ ดีแล้วที่ไม่มีใครเจ็บใครตาย ถือว่าเจ้ากรรมนายเวรเขามาเก็บดอกเบี้ยงวดสุดท้าย เราชดใช้ให้แล้วนะ ท่านเห็นความแตกต่างไหมครับ เหตุการณ์ร้ายเหมือนเดิม แต่ปฏิกิริยาตอบสนองของใจมันต่างกันราวฟ้ากับเหว นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า มารผจญหรือการชำระตะกอนกรรม เวลาที่เราเริ่มจะทำความดี เจ้ากรรมนายเวรเขาอาจจะกลัวว่าเราจะหนีพ้น เขาเลยต้องรีบมาขัดขวาง หรือมาทดสอบดูว่า ไอ้ที่ว่ากลับตัวกลับใจน่ะ ของจริงหรือเปล่า ถ้าเราเจอปัญหาปุ๊บ แล้วเราเลิกทำดีปั๊บ เขาก็หัวเราะเยาะ แล้วก็กลับมารุมถึงเราเหมือนเดิม ท่านเคยเป็นไหมครับ ตั้งใจจะถือศีล ก็มีเพื่อนชวนไปกินเหล้า ตั้งใจจะสวดมนต์ ก็มีละครเรื่องโปรดมาฉาย หรือพอเริ่มสวดมนต์ไปได้ไม่กี่วัน ก็รถเสียบ้าง เงินหายบ้าง แล้วท่านก็ถอดใจ เลิกทำความดีไปดื้อๆ ถ้าท่านเป็นแบบนั้นผมบอกเลยว่า ท่านสอบตกครับ ท่านแพ้ภัยตัวเอง และแพ้บททดสอบของมาร จำไว้นะครับว่า เพชรที่แท้จริงต้องทนต่อการเจียระไน คนที่บุญบารมีจะเต็มรอบ ต้องผ่านบททดสอบความอดทน ขันตินี้ไปให้ได้เสียก่อน ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ ฟ้าหลังฝนจะงดงามเสมอครับ เมื่อทิดทองแกผ่านบททดสอบคืนพายุฝนมาได้ โดยที่ใจไม่กระเพื่อมตาม สิ่งมหัศจรรย์ก็เริ่มเกิดขึ้นครับ ไม่ใช่ว่าแกถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่หรอกนะครับ แต่บรรยากาศรอบตัวแกเปลี่ยนไป จากหน้าตาที่เคยดุดันทะมึงทึง ก็กลายเป็นคนหน้าตาผ่องใส ยิ้มแย้ม ใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้ ลูกน้องที่เคยคิดจะโกง พอเห็นลูกพี่ใจดีมีเมตตา ก็เกิดความละอายใจ กลับมาช่วยงานอย่างขยันขันแข็ง และที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือลูกชายของแกครับ วันหนึ่งลูกชายที่ติดพนัน เดินโซซัดโซเซกลับมาบ้าน สภาพมอมแมม ทิดทองแทนที่จะด่าเหมือนเมื่อก่อน แกกลับเดินเข้าไปถามคำเดียวว่า หิวไหมลูก คำพูดสั้นๆที่ออกมาจากใจที่เย็นฉ่ำจากการสวดมนต์ มันมีพลังทำลายกำแพงในใจคนได้ชะงัดนัก ลูกชายแกร้องไห้โฮ กราบเท้าพ่อ แล้วขอสาบานว่าจะเลิกพนัน จะกลับมาช่วยพ่อทำงาน ท่านเห็นไหมครับว่า ปาฏิหาริย์จากการสวดมนต์ที่แท้จริง ไม่ใช่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศ แต่คือการเปลี่ยนแปลงนิสัย และเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังงานในตัวเราครับ เมื่อใจของพ่อเย็น ความเย็นนั้นก็แผ่ไปดับไฟในใจลูก เมื่อใจของเจ้าของกิจการซื่อสัตย์ก็ดึงดูดลูกน้องที่ซื่อสัตย์เข้ามา ศีลเสมอกันแล้วเจอกัน นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดฉบับพุทธคุณครับ เราเป็นคนแบบไหน เราก็จะดึงดูดสิ่งแบบนั้นเข้ามา ถ้าท่านสวดมนต์ด้วยความโลภ ท่านก็จะดึงดูดพวกมิจฉาชีพ หรือเรื่องเสียเงินเข้ามา แต่ถ้าท่านสวดมนต์ด้วยความสงบ ด้วยความเมตตา ท่านก็จะดึงดูดความสุข ความสำเร็จ และกัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิต ลองถามใจท่านดูเถอะครับ วันนี้ท่านสวดมนต์เพื่อหวังจะได้อะไรสักอย่าง หรือท่านสวดเพื่อจะให้ความสงบแก่ตัวเอง ถ้าท่านเปลี่ยนจากผู้ขอมาเป็นผู้สร้างเหตุที่ดี ผลลัพธ์ที่ดีมันจะตามมาเองโดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอเลยแม้แต่คำเดียว ทิดทองแกพิสูจน์ให้เห็นแล้ว แล้วท่านล่ะครับ พร้อมที่จะพิสูจน์ด้วยตัวเองหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีปฏิบัติจริงกันครับ ว่าการสวดมนต์แบบที่เทวดารัก และเจ้ากรรมนายเวรเกรงใจนั้น เขาทำกันอย่างไร
เอาละครับท่านผู้ฟัง เมื่อเราได้เห็นตัวอย่างจากชีวิตของทิดทองแล้วว่า การสวดมนต์ที่ผิดวิธีเป็นอย่างไร และการกลับใจที่ถูกทางส่งผลมหัศจรรย์แค่ไหน ช่วงเวลานี้ถือเป็นนาทีทองครับ ที่ผมอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันทำพิธีกรรมทางใจ เพื่อจัดระบบชีวิตใหม่ ไม่ว่าท่านจะเคยติดขัด เคยสวดแล้วร้อนรุ่ม หรือเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้แล้วจำไม่ได้ วันนี้เราจะมาไขกุญแจไปพร้อมๆกันครับ ขอให้ท่านวางภารกิจตรงหน้าลงสักครู่ ขยับกายปรับท่านั่งให้สบายที่สุด ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หลับตาลงช้าๆ ตัดความกังวลเรื่องหนี้สิน เรื่องงาน หรือเรื่องคนรอบข้างทิ้งไปให้หมด ให้เหลือแต่ตัวท่านกับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าลึกๆ ให้ลมเย็นๆเข้าไปชำระล้างความขุ่นมัวในใจ หายใจออกยาวๆ ปล่อยความหนักอึ้ง ความเครียดให้ไหลออกไปกับลมหายใจ จินตนาการว่าตัวท่านกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางแสงสว่างสีนวลตาที่อบอุ่นและปลอดภัย ให้ท่านตั้งจิตน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบิดามารดา ครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งสูงสุด จากนั้นให้ท่านกล่าวคำขอขมาเทวดารักษาตัวและเจ้ากรรมนายเวรตามบทสวดนี้ ออกเสียงเบาๆ หรือภาวนาในใจก็ได้ เอาให้ความรู้สึกมันสั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของท่าน ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม ต่อท่านเจ้าที่เจ้าทาง ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา พระแม่ธรณี เทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้า และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่าน โดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี หรือด้วยความประมาทพลั้งเผลอก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโปรดเมตตา อดโทษให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันอีกเลย ขอเบิกบุญเก่าที่ข้าพเจ้าเคยทำมา และบุญใหม่ที่กำลังจะทำนี้ ขอถวายแด่เทวดารักษาตัว และอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เมื่อท่านได้รับแล้ว ขอให้ท่านมีความสุข มีภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และขอโปรดเมตตา เปิดทางสว่าง เปิดประตูเงินประตูทอง เปิดโชคลาภวาสนา ให้ข้าพเจ้าได้สร้างคุณงามความดี ได้สะดวกราบรื่น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ให้ท่านนิ่งสงบ แผ่ความรู้สึกเบาสบายนี้ออกไปรอบๆตัว ท่านรู้สึกไหมครับว่า บรรยากาศรอบตัวมันดูโปร่งขึ้น เบาขึ้น เหมือนเมฆหมอกสีดำที่เคยปกคลุม มันจางหายไป นี่แหละครับ คือการทำความสะอาดพื้นที่ที่ถูกต้อง เมื่อพื้นที่สะอาดแล้ว ท่านจะสวดมนต์บทไหน จะทำความดีเรื่องใด มันก็จะศักดิ์สิทธิ์ และเห็นผลทันตา เพราะไม่มีกำแพงกรรมมาขวางกั้นอีกต่อไป
ท่านสาธุชนกัลยาณมิตรทุกท่านครับ เราเดินทางมาด้วยกันจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว จากเรื่องเล่าของทิดทองมาจนถึงบทขอขมาเมื่อสักครู่นี้ ผมเชื่อว่าท่านคงได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าทำไมสวดมนต์แล้วชีวิตแย่ลง และทำอย่างไรให้การสวดมนต์เป็นขุมทรัพย์พลิกชีวิต ความลับมันไม่ได้อยู่ที่คาถายาวเหยียด หรือเสียงดังฟังชัด แต่มันอยู่ที่ลำดับขั้นตอนของใจครับ หนึ่ง ต้องรู้จักขอขมาเพื่อล้างแก้วให้สะอาดก่อน สอง ต้องสวดด้วยใจที่เคารพและสงบ เพื่อเติมน้ำทิพย์ที่บริสุทธิ์ลงไป และ สาม ต้องรู้จักแบ่งปัน อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและเทวดา เพื่อเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ถ้าท่านทำครบทั้งสามข้อนี้อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่หวังผลตอบแทนที่ฉาบฉวย ผมกล้ารับรองเลยว่า ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ ปัญหาที่เคยหนักจะเบาลง ทางตันที่เคยมืดมิดจะมีแสงสว่างลอดเข้ามา และความสุขความเจริญจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เหมือนสายน้ำที่ไหลลงสู่ที่ต่ำอย่างแน่นอน อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ แต่จงนำไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง เริ่มต้นคืนนี้เลย กลับบ้านไป อาบน้ำอาบท่าให้สบายตัว เข้าห้องพระหรือหามุมสงบ ขอขมาเทวดา แล้วสวดมนต์ด้วยใจที่เบาสบาย ทำให้ต่อเนื่องสักเจ็ดวัน แล้วท่านจะพบคำตอบว่า ธรรมะจัดสรรนั้น มหัศจรรย์เพียงใด สุดท้ายนี้ ในนามของผู้บรรยายธรรม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมถึงบารมีธรรมที่ท่านได้ตั้งใจสดับรับฟัง และปฏิบัติบูชาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลปัจจัย ปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ความทุกโศกโรคภัย และอุปสรรคขวากหนามทั้งปวง ให้มลายหายสูญไปจากชีวิตของท่าน ขอให้ท่านเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม มีสติรู้ตื่น มีปัญญาสว่างไสว จะคิดคำการสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ขอให้เทวดารักษา เจ้าที่คุ้มครอง ให้ท่านและครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข ตลอดกาลนานเทอญ สวัสดีครับ